สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆไปเพาะกล้าต้นพืชกันนะคะ กล้าต้นเล็กๆที่อ่อนแอเราจะเพาะกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นกล้าเล็กๆที่เพิ่งจะงอกนะคะ แต่เขายังไม่ออกใบเท่าไหร่นะคะ เราจะเพาะช่วงนี้นะคะ ใส่ถุงดำเล็กๆ อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ถุงดำนี้ก็จะเป็นถุงดำเก่าที่ยายแมวได้รีไซเคิลเอามาใช้ใหม่นะคะ เพราะว่าได้ไม่ต้องเสียรายจ่ายนะคะ มีก็เก็บนำมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานำเล็กๆ นี้ไปปลูกนะคะ การรอดก็เปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่เขาโตกว่านี้แล้วนำไปใส่ถุงดำนะคะ หรือว่านำแยกนะคะ เพราะว่าการสั่นสะเทือนหรือว่า ความรุนแรงอาจจะทำให้รากเขาเสียหายได้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่จะเป็นดินปลูกนะคะ ดินเพาะกล้าหรือดินปลูกที่ยายแมวใช้ดินร่วนๆผสมกับแกลบดำนะคะ เพื่อให้รากของต้นกล้าเล็กๆ ที่กำลังจะงอกนะคะ ชอนชัยไปในดินได้แบบง่ายดายนะคะ เพราะว่าแกลบก็จะร่วนดินร่วนๆก็จะช่วยในการ ให้รากเดินง่ายๆสะดวกนะคะ ค่ะยายแมวก็ได้ใส่ถุงดำได้ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำต่อนะคะ ปกติแล้วยายแมวจะรอให้โตกว่านี้นะคะ แล้วค่อยแยกนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่รอดค่ะ เพราะว่าด้วยการตอนเราแยกอาจจะช้ำนะคะ รากช้ำก็เน่าได้นะคะ เสียหายค่ะ ปรากฏว่าไม่รอดนะคะ วันนี้เราก็จะมาแยกตั้งแต่เขายังเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าความเสี่ยงก็น้อยกว่าแยกตอนเขาโตขึ้นกว่านี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีไม้คีบก็ใช้คีบได้นะคะ เขาก็จะได้ไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากนะคะ คีบมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็วางไปแบบนี้นะคะ กบดินนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวให้เขางอกออกมาก่อนนะคะ เราค่อยเติมดินในถุงดำก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแยกต้นกล้าเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจหรือพืชผักทั่วไปนะคะ เราสามารถแยกเองได้นะคะเพื่อนๆ รากกำลังออกเลยค่ะ ส่วนการรดน้ำนะคะ เราอย่าเพิ่งใช้ สายยางหรือว่า บัวรดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต้นกล้าเล็กๆนี้เสียหายได้นะคะ เราก็ใช้ฟอกกี้ฉีดนะคะ ส่วนมากแล้วพืชพวกนี้ก็จะต้องการน้ำไม่ต้องชุ่มฉ่ำมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้เป็นโรคพวก โคนเน่าลำต้นเน่าได้นะคะ เราก็ใช้แต่น้อย2 วันหนึ่งฉีดฟอกกี้ทีนึงก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรารดครั้งหนึ่งแล้ว แกบดำสามารถอุ้มหรือว่า ดูดน้ำไว้ได้นะคะ เพื่อว่าเวลาขาดแคลนน้ำเขาก็จะได้ดึงจากที่แกบดำอุ้มไว้นะคะ มาใช้ค่ะ การขยายกล้าแบบนี้ก็สอนให้เราใจเย็นนะคะเพื่อนๆทำไปเพลินๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ถ้าคนใจร้อนก็ยากที่จะทำได้นะคะ เพราะต้องใช้เวลาอยู่กับเขาค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ สอนให้เรารู้จักอารมณ์เย็นขึ้น ไม่รีบไม่ร้อนค่อยๆไปนะคะ ถ้ารีบร้อนของเราก็จะเสียหายได้ค่ะ ต้นกล้าจะรอดไม่รอดก็อยู่กับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เมล็ดพันธุ์ที่แก่จัดนะคะ ไม่ได้อาบน้ำยาไม่ได้ปรุงแต่งมาก็จะทนทานหน่อยนะคะ แต่ถ้าเมล็ดที่เราไปหาซื้อแล้ว เมล็ดเขาแก่ยังไม่มากนะคะ ก็ จะติดยากนะคะเพื่อนๆ ความแข็งแรงของเมล็ดก็มีส่วนนะคะ ในการปลูกต้นพืชของเราพืชเศรษฐกิจนี่ก็ขึ้นยากเหมือนกันนะคะ ดูแลยากด้วยค่ะ เวลาเราเพาะในแอบนะคะ ใช้ทิชชู่นะคะเพื่อนๆ ทิชชู่รองพื้นแล้วก็เอาเมล็ดวางแล้วก็ทิชชู่ แล้วก็เอาทิชชู่ทับอีกทีนะคะ ฉีดฟอกกี้ฉีดน้ำฉ่ำๆหน่อย แล้วก็ปิดไว้สัก3 วันค่ะ อันนี้ยายแมว3 วันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะให้งอกเลยก็สัปดาห์หนึ่งเขาก็งอกมีใบแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ การขยายพันธุ์ พืชเศรษฐกิจเล็กๆแบบนี้นะคะ หรือจากเมล็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ ต้องทำอย่างเบาๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเขาเป็นอะไรที่บอบบางมากนะคะ ยายแมวยังใช้แหนบคีบเอานะคะ เพราะว่าถ้าจับเขาก็จะ ลากหักได้นะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำในการปลูกหรือแยกต้นกล้าเล็กๆแบบนี้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะทำเองง่ายๆก็สบายใจค่ะ